สวัสดีครับ อยู่กับช่อง สวัสดีครับ อยู่ช่อง PUN THAI นะครับ มาเล่นเกมดีกว่า รอสักครู่แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะฮะ เรากำลังเล่นเกม ตอนนี้ผมก็เข้าเกมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เกมมันกดเข้าไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค เข้าได้แล้วครับ นี่นะ เราก็กดเข้าไป กดโหมดผจญภัยนะ เพราะเราต้องเล่นในโหมดผจญภัย คือแบบผมได้สร้างบ้านไปนิดนึงอะฮะทุกคน ผมได้สร้างบ้านไปนิดนึงอะ นี่คือกรงหมู พี่ว่านะเมีย สร้างกรงหมูนี่มันก็ได้ปุ๋ยสัตว์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย วิเซิร์ช ด่ากูเห็ม เราก็จะไปกันนะครับ แต่เราลืมครับ เราเสกสเปรย์มาเยอะมากเลย เราก็ดูไปเรื่อยๆนะ เผื่อเราจะมีอะไรบางอย่าง ตอนนี้นะครับผมก็ขอตัดภาพ ผมขออนุญาตนะครับทุกคน เรากำลังค้นหาของอยู่ จากน้อยไปมาก นี่ 3 วัน 200 เหรอ เราก็จะเก็บพวกเหรียญเอาไว้นะ เราก็ต้องหาวิธีเก็บเหรียญนะ อย่างเช่น การเข้าโกดังแล้วไปเก็บของพวกนี้นะ ใช่ นี่ผมก็ได้ของมา บางทีเราก็ได้อะไรแปลกๆนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้เงินเรานะฮะ โอ้ วันนี้ไอ้นี่ฟรีซื้อหนึ่ง โอ้ ถั่วไม่มีเลย อาวุธ ฟ้ามีตาอยู่ไหม แม้ว่านานเท่าไร รอสักครู่นะ ผมกำลังฟาร์มเงินอยู่นะฮะ หาวิธีฟาร์มเงินอยู่ทุกคนแป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดภาพตรงนี้นะฮะ แป๊บนึงนะ เราก็จะไปอันนี้นะครับทุกคน เราจะดูว่าตังค์เราเหลือเท่าไหร่
เลยคลิปนี้ไม่มีสปาคอยปวดแต่มีหลอน
ผมเหลือ 50 บาท
และเล่นเข้มข้น
50 อันเนี้ยมันเหลือน้อยอ่ะ
เข้าไปดิ
ยังน้อยเหมือนเดิมอ่ะ
งานดีงานดีท่องไว้ งานดีงานดี แล้วทำไมคุณถึงเลือกที่จะมา stream เกมที่บริษัทผมครับในเมื่อคุณสองคนก็มีชื่อเสียงกันอยู่แล้ว หิวเงิน
ตอนนี้น้องย่าก็ดูวันนี้นะฮะ เราก็กำลังอัดคลิปอยู่
ยินดีต้อนรับสองสตรีมเมอร์ชื่อดังนะครับบนโลก YouTube นะครับพี่ปริมคุง
แล้วกดเข้าไปในเติมแล้วกดเข้าไปในอาวุธเอ้ยไม่ใช่ แล้วกดเข้าไปในส่วนลดนะฮะ
และ
แล้วเราก็กดตรงนี้
พี่เอฟนะครับ
1 บาท
ผมสืบมาอย่างดีเสียงหัวเราะของคุณทำให้ทุกคนมีความสุข
ซื้อมา ได้ 5 ถั่วนะ
วันนี้เราแต่ว่าคืนนี้ครับ คุณเลือกมาทำงานที่นี่ครับ คุณต้อง stream ให้ได้นะครับสำหรับคืนนี้
ไม่เสียงมันเย็นจังวะ
ไหวไหมครับ
ไหว
ขนาดนี้ก็ต้องลุยแล้ว คุณสองคนนี้สนิทกันแค่ไหนครับ
โอ้สนิทมากครับ
ลงอ่างด้วยกัน
ไม่ใช่ คือสนิทกันมาก สนิทตั้งแต่เราเป็นดีเจ
ดีเจ
เสร็จแล้วนะเราก็จะเดินเล่นดู
อ๋อต้องขอ
ไปที่ตบปาก
แอปครับ มันไม่ใช่งานง่ายๆอย่างที่พวกคุณเคย stream กันมาก่อน
และนี่คือ EP 1นะฮะเดี๋ยว
นะบอกเลยว่าแค่เป็นคลิป react ธรรมดาแต่คืนนี้ผมบอกเลยว่าคลิปที่คุณจะต้อง react และเรื่องเล่าหลอนๆมันไม่ใช่เรื่องตลกธรรมดาคุณรู้จักไหมครับอสุภะ
เราถ่ายนี้เสร็จปุ๊บเราจะไป EP 1 นะ เพราะนี่คือ EP ที่ผมเอามาให้ทุกคนดูบ้านนะ
อสุภะ
รอไป EP 1 ครับสวัสดีครับ
ก็คือคลิปที่คุณจะต้อง react คืนนี้